สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ วันนี้พาทุกท่านพบกับการรีวิวสินค้าจากร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เช่นเคยนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วย และถ้าหากท่านไม่อยากพลาดในคลิปวิดีโอใหม่ๆ สินค้าใหม่ๆรับชมได้ก่อนใครก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ก็พามาดูเป็น power amp จากแบรนด์ NPE นะครับ ตัวนี้ก็สภาพถือว่ายังสวยอยู่นะครับ สภาพยังสวยอยู่นะครับ NPE เป็นรุ่น C2200 นะครับ C2200 นานๆทีถึงจะมีมานะครับแล้วก็สภาพก็ยังสวยยังดีอยู่นะครับ ด้านรูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คุ้นหูคุ้นตากันเป็นอย่างดีเนาะสำหรับ power amp แบรนด์ NPE นะครับ พวกตระกูล C ต่างๆนะครับ ก็เป็นที่นิยมนะครับ เป็นที่นิยมพอสมควรเลยนะครับ วันนี้ก็มีเข้ามานะสภาพสวยๆนี่นะครับ สภาพนะครับตามนี้เลยนะครับนี่นะครับ สภาพเครื่องนะ นี่นะครับ ข้างในก็ยังแจ่มๆอยู่นะครับนี่นะครับ ข้างในพัดลมตัวที่ 1 ตัวที่2นะครับพัดลม 2 ตัวนะเป่าไปด้านหลังนะครับหม้อแปลงให้มาเป็นหม้อแปลงC core ลูกใหญ่นะครับนี่ไฟ 75 เลยนะ ไฟสูงริบเลยนะครับตัวนี้เป็น power amp class AB นะครับเป็น power amp class AB นี่นะครับตามสไตล์แอมไทยนะครับ sink หนาตึ๊บเลยนะครับนี่ sink ระบายความร้อนนะ sink อลูมิเนียมนะครับหนาตึ๊บเลยนะครับนี่ นะครับ ดูฝั่งซ้ายกันก่อนนะครับ เดิมไม่เดิมดูไปด้วยกันนะครับ จากที่ผมดูก็เรียบร้อยดีอยู่นะครับนี่ ฝั่งขวานะครับ นี่นะครับ ก็เรียบร้อยสวยงามน่าจะยังเดิมอยู่นะครับ ผมคิดว่าเดิมอยู่นะ capa 8ลูกนะครับ นี่ capa 8ลูกนะครับ ไม่มีรอยบัดจีไม่มีอะไรนะครับ ก็ยังสวยๆอยู่นะ capa 8ลูกนี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ยังสภาพสวยนะ ด้านหลังสภาพสวยเลย นะครับ ช่องต่อสัญญาณ Input มีมาให้แบบ XLR ช่องต่อลำโพงมีทั้งแบบ speakon แล้วก็ขั้วดำแดง นะสวิตช์ก็มีสวิตช์โหมดสวิตช์ gain นะครับ ก็ปรับตามนี้นะ ปรับสวิตช์โหมดก็ปรับที่สเตอริโอ gain ก็ปรับไว้ที่ 0.7 นะตอนนี้นะครับ ส่วน speakon ก็มีเขาจะมีมา 3 ช่องนะครับ เราก็ใช้บนกับล่างนะครับ Channel A Channel B นะ Channel ที่ 1 Channel ที่ 2 นะครับ ตามนี้นะครับ เครื่องสวยใช้งานปกติ เครื่องนี้สามารถเล่น 18 นิ้วข้างละ 2 ละ 3 ได้นะครับ แล้วแต่ดอกนะ ถ้าเป็นพวกดอก ดอกโครงปั๊มดอกไม้ก้อนเดียวอย่างเงี้ยนะครับ หรือถ้าเป็นโครงหล่อเป็นดอกค้ำดอกอะไรเงี้ยข้างละ 3 ก็เล่นได้นะครับ ถ้าเป็น ดอก โครงหล่อพวกแม่เหล็ก 2 ก้อนก็เล่นข้างละ2นะครับสำหรับรุ่นนี้นะ สำหรับขับกลางนะครับขับกลางก็ประมาณนี้แหละนะครับข้างละ2ละ3เหมือนกันสำหรับขับกลางเนาะไม่ว่าจะเป็นกลาง 15 กลาง 12 นิ้วก็ว่ากันไปนะครับข้างละ2ละ3แล้วแต่ดอกเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้นะครับว่ามัน จะมาเช็คให้ดูนะครับว่ามันใช้งานปกติมีเสียงหรือเปล่านะครับเราจะลองเสียงให้ดูนะครับ Channel A ผมก็ใส่เป็นกลางแหลม 12 นิ้ว 2 ใบ Channel B ใส่เป็น sub bass 18 นิ้ว 2 ใบ ฟังเสียงดูครับ โอเคนะครับใช้งานปกติเปิดปิดนิ่งเงียบไม่มีตุ๊บตับนะ พัดลมติดพัดลมหมุนไฟออกหมดนะครับเสียงซ้ายขวาปกตินะครับทั้งสองฝั่งภายในก็สะอาดสะอ้านเรียบร้อยดีนะ ภายนอกก็สภาพก็ถือว่ายังสวยอยู่นะนี่นะครับ สภาพนะครับนี่ดูใกล้ๆเลย นะครับ นะครับโอเคนะครับราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะครับ 8,900 บาทส่งให้ฟรีแบบโอนเหมือนเดิมนะครับถ้าเก็บปลายทางเพิ่ม400สนใจก็ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 082-123-2278 ร้านแสงจันทร์ซาวด์สตูดิโออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เหมือนเดิมนะครับจะโทรเข้ามาสายตรงหรือจะ add ไลน์ก็ได้สำหรับเบอร์นี้ก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับแฟนคลับ FC แบรนด์ NPE ทั้งหลายนะครับที่กำลังมองหา NPE C2200 ไปใช้งานฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันเนาะสนใจยังไงก็ติดตามก็ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกความคิดเห็นสำหรับคลิปนี้ก็จากลากันไปสวัสดีครับ